ไม่มีอาหารมนุษย์อยู่ไม่ได้ อาหารที่ดีก็มีอาหารที่เลวก็มีคราวนี้อาหารมันมีอาหารทางกายอาหารทางจิต กายมันก็กินอาหาร มีวิตามินโปรตีนแร่ธาตุเกลือแร่ อันนี้มันก็คือ ทำให้เกิดสารอาหาร ที่บำรุงร่างกาย แต่ถ้ากินมาก กินเกินกินมากกินเกิน ร่างกายเป็นภาระ มันหนักมันเหนื่อยเหมือนเราขับรถขึ้นเขาแล้วบรรทุกมาก โอกาสรถเราพังก็มีสูงถ้าลงเขามันจะแรงมากขึ้นเขาก็แรงควันดำปึ๊ด มนุษย์ก็เหมือนกัน กินเข้าไปเนี่ยสามารถฆ่าตัวเองได้อายุจะสั้นบางทีสิบกว่าสามสิบกว่าก็ตายแล้ว เพราะกินแบบไม่ระมัดระวัง กินแบบไม่รู้จักประมาณกินแบบไม่รู้อะไรที่เป็นพิษไม่เป็นพิษ เพราะในสิ่งที่เรากินเราไม่รู้เขาใช้สารอะไรต่อมิอะไรเข้าไป สารที่ก่อมะเร็งสารที่ก่อ ให้เกิดตับอ่อนพังเป็นเบาหวานเนี่ยเกาเกาเนี่ย ถ้ากินเข้าไปไม่ระวัง กินยาเข้าไปเถอะกินยาลดความดันกินยาไอ้ลดไขมันกินเข้าไปเถอะแต่พฤติกรรมการกินของเราไม่เปลี่ยน มันก็อันตราย ถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วยาก็จะใช้น้อยลง ตับไตหัวใจปอดก็จะทำงานปกติขึ้นเดี๋ยวนี้เราทำลายตัวเองทั้งหมด มันถึงได้ตายเร็วผิดธรรมดาถึงไม่ตายเร็วก็ทรมาน ที่แรงมากที่สุดไอ้บ้าโรคหัวใจเนี่ยเส้นเลือดแตกมั่งตีบมั่งตันมั่ง ถ้าไม่ตีบไม่ตันไม่แตกมันก็ไปเกาะเขาอันนี้คือการกิน คราวนี้การกินเนี่ย ถ้ากินประมาณแล้วใช้พลังงานร่างกายก็แข็งแรง แต่ถ้าไม่ประมาณมันจะเป็นภาระทันทีเลยเหมือนเราเก็บเงินเก็บของไว้ที่บ้านมากๆเป็นภาระในเก็บรักษาเต็มหมดเด็กของเต็มหมดในห้องเต็มหมดในตู้เต็มหมดนั่นเหมือนกันเลย ร่างกายที่มันเก็บมากๆก็เป็นภาระเข่าข้อที่แล้วว่าโป่งมดตามแขนมันจะปล้องเป็นปล้อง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 ขึ้นมา มันไปเก็บสะสมไว้น้ำตาลเก็บสะสมไว้เป็นไขมันพอกพอกพอกเนื้อป่องขึ้นตามพุงมั่งตามเอวมั่งตามแขนมั่งตามขามั่งตามเข่ามั่งตามข้อมั่ง มันก็ไปสกัดกั้นการไหลเวียนของแคลเซียมที่ไปซ่อมกระดูกกระดูกก็ปวดเข่าข้อก็ปวดเพราะไอ้พวกนี้มันไปไปอุดตัน มันไปการเดินทางเหมือนสายน้ำที่มันไหลไปไม่ไม่ มันไม่สะดวกมันก็เกิดอุดตันเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเลี้ยงหัวใจไม่มันมีปัญหาหมดนี่คือร่างกายคราวนี้จิตใจ อาหารของใจ อาหารของใจคืออารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่สดชื่นอารมณ์ที่โปร่งใสบริสุทธิ์ เดี๋ยวนี้จิตของมนุษย์มันเกิดอาการวิปริต มันวิปริตมันก็เกิดจากอาหารเป็นพิษเกิดจากอากาศเป็นพิษเกิดจากอารมณ์เป็นพิษเกิดจากสังคมเป็นพิษสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ อันนี้จิตมันก็เป็นพิษไปด้วย มันเกิดทุรนทุรายมันเกิดอยากได้นาได้ตาอยากได้ชื่อได้เสียงอยากได้เกียรติได้ยศได้เกียรติแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันมันทำทำไมมันวิ่ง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  ตัณหามันก็ใช้จิตจิตก็เลยถูกตัณหาไปหลอกให้กิน หลอกหากิน หลอกหาได้มันก็ได้ได้อยาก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  จิตเมื่อกินความอยาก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 อย่างมากมันก็อ่อนแอ เพราะมันสะสมเหมือนกันจิตมันก็สะสมอารมณ์อยาก ได้แล้วไอ้นั่นได้เท่านั้นได้เท่านี้มันก็นั่งคำนวณแล้วมันก็เป็นภาระที่ต้องเก็บ จิตมันก็อึดอัดพอไม่ได้สมอยากมันฆ่าตัวตายตรอมใจตาย แล้วก็พอไม่ได้อย่างใจเป็นหนี้เป็นสินรุงรังก็ฆ่าตัวตาย อันนี้เกิดจากพฤติกรรมของโรคจิตทั้งนั้น โรคจิตซึมเศร้าเหงาเราไม่เท่าเขาเราไม่มีเหมือนเขาเราไม่ได้เหมือนเขาเราไม่เก่งเหมือนเขาเราไม่แน่เหมือนเขาตรอมใจเป็นโรคเป็นโรคปมด้อยเดี๋ยวก็ตรอมใจตาย อันนี้คือโรคจิต โรคจิตคือน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยใจเมียไม่เข้าใจผัวไม่เข้าใจพ่อไม่เข้าใจลูกไม่เข้าใจผู้นำไม่เข้าใจหัวหน้าไม่เข้าใจลูกน้องไม่เข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจก็ตรมอันนี้คือโรคจิต โรคจิตมันเกิดจากการน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่เท่าเขาไม่เหมือนเขาไม่มีอย่างเขาเราแก่เฒ่าทำมาหากินไม่ได้แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นภาระเขาฆ่าตัวตาย เราไม่เท่าเขาเขานี่ก็กินเหล้า กินเหล้าไปเพื่อกลบเกลื่อนปมด้อยที่ไม่มี ไม่เคยไม่มีฐานะเหมือนเขาก็กินเหล้าเพื่อกลบเกลื่อน แล้วบางทีก็กินเหล้าเพื่อให้สังคมยอมรับว่าเราแน่เราเก่งเราไม่กลัวเมียเราแน่นี่คือโรคจิต โรคจิตพวกนี้ก็ไปกิน เพื่อให้ดูกลบเกลื่อนปมด้อยบางทีตัวเองกามันหมดก็ไปกินเหล้ากลบ พอได้กลับมาจะได้นอนเดี๋ยวเมียจะสะกิดขอแน่ขอแน่นี่คือโรคจิต โรคจิตที่ ในโรคเขาเป็นอยู่โดยที่ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โรคจิตที่ คืออยากแต่ไม่ได้สมอยาก อยากแล้วทำอะไรไม่ได้สมอยากก็กลบเกลื่อน กลบเกลื่อนแล้วไปหากิน ไปหากินสิ่งเป็นพิษกินยาบ้ากินเหล้าเพื่อกลบเกลื่อนให้ดูฮึกเหิมให้ดูมีแรงมันก็วิ่งไปทำลายตับมันทำลายกระเพาะลำไส้ทำลายสมอง ทำลายไต มันก็ตายเร็วนี่คือโรคจิต โรคจิตก็คิดว่าจิตมันมาไงจิตกับกายมันก็อยู่ด้วยกัน พอทำลายจิตจิตทำลายมันก็ทำลายทำลายกายทำลายกายทำลายจิตทำลายจิตทำลายกายนี่คือโรคร้ายที่อยู่ในโลกนี้ยิ่งอยู่มากเท่าไหร่อ่ะมลพิษ นี่โรคจิตเหมือนกันมลพิษเช่นกลิ่นมันแรงนี่อารมณ์หงุดหงิดสะสมอยู่ทุกวัน เพราะมันกลิ่นมันเข้ามาทุกวันมันเป็นโรคจิต โรคจิตเลยเครียด เครียดเพราะกลิ่นเหม็น เหม็นขี้ไก่ซีพีเหม็นไก่ซีพีเหม็นโรงงานอะไรเนี่ยเหม็นประจำจำเดี๋ยวเป็นโรคจิต โรคจิตมันเครียดตลอดเวลามันกดดันตลอดเวลา โรคจิตมันเป็นอย่างนี้ มันเกิดจากสิ่งอ่ะเสียงก็เหมือนกันเสียงรถที่มันวิ่งตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันทั้งวันมันก็เป็นโรคเครียดเครียดโดยที่มันไม่รู้ตัว เครียดคราวนี้มันเครียดที่โรคจิตละโรคจิตเกิดจากเสียงสนั่นหวั่นไหวเสียงอึกทึกคึกโครมเสียงที่เขาเปิดเพลงตึ้มตึ้มตึ้ม โรคจิตมันก็เกิด จิตมันก็เกิดโรคปฏิเสธปฏิเสธไม่ชอบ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 ทุกวันทุกวันทุกวันตอนแรกเหมือนทนได้คราวหลังมันทนไม่ไหวมันจะระเบิด เรานี่มากดกดประสาทจนเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ แล้วโรคกระเพาะโรคอะไรก็ตามมาเป็นแถวไอ้นี่คือโรคจิตมันผสมกับโรคกาย ถ้าเราเข้าใจเฮ้ย ไอ้กลิ่นก็มีพิษไอ้เสียงก็มีพิษ อะไรมันเป็นพิษหมดเลย นี่คือโรคกายโรคจิตถ้าเราศึกษามันรู้มันแล้วเข้าใจมันไปฟอกบ้าง ปอดมันสกปรกก็ฟอกหาอากาศที่บริสุทธิ์บ้างเสียงที่คือที่คงไปอยู่ที่เงียบๆบ้าง มันก็ได้ผ่อนคลายแต่ถ้าอยู่สะสมประจำประจำมันไม่ผ่อนคลายคราวนี้ก็ตายเร็ว เครียดเร็ว แล้วยิ่งไปหาหาหาทุกวันทุกวันหาทุกวันได้ทุกวันได้ด้วยมันก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งโรคจิตอยากอยากอยากตัณหามันก็พาอยากแล้วคราวนี้ความสุขของจิตก็ไม่มีกายก็ไม่มี เพราะไม่มีโอกาสได้ใช้มัน ที่เราเห็นกันหากันทุกวันนี่งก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 ง หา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  แต่ไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุข เพราะความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ได้มากได้น้อยเนี่ย มันอยู่ที่แปลงเป็นหรือเปล่า ได้แปลงทรัพย์เหล่านั้นให้เกิดความสุขได้ไหม ได้ฟอกได้ไหมได้ผ่อนคลายได้ไหม ได้บรรเทาเบาบางได้ไหม คราวนี้ก็ไม่รู้อีกว่าหามาทำไม นี่คือโรคจิตอย่างโรคจิตงกโรคจิตอยาก จะต้องมีให้เท่ามันมีให้เท่ามันมีให้เท่าคนนั่นเท่าคนนี้เท่าคนนั้นคราวนี้นี่คือโรคจิตที่เอาไปเท่าไปเทียบ พอตัวเองไม่เท่าก็เอาให้ลูกมันได้เท่ากันมันจะได้เท่าเขามันจะได้เหนือเขามันจะมีแบบเขา คราวนี้ก็ตัวเองไม่พอไปเอาเอาทุกเรื่องโลกนี่คือโรคจิตโรคจิตไปกังวลเรื่องเขากังวลเรื่องลูกเขาจะมีหน้ามีตาเขาจะได้สมหน้าสมตาไหมเขาจะซื้อเตียงให้เองเขาจะมดเขาจะจนไหมเดี๋ยวพอมันมดมากไปเองจะเป็นภาระเขาไหมเองก็หาไม่ได้แล้วเออเท่าเกี่ยวเนอะ <laughs> โรคจิตอย่างหนึ่งโรคจิตที่มีปมด้อย ก็กลัวว่ามันจะเป็นมันจะสิ้นมันจะเปลืองเขาเองนู่นนี่นั่นกลัวไปเรื่อยไปโรคจิต โรคจิตที่ด้อยโรคจิตที่หวาดโรคจิตที่ระแวงโรคจิตที่กลัว เห็นไหมโรคกายโรคจิตมันมาด้วยกัน แล้วก็ห่วงเขากังวลกับเขาเขาจะมีไหม กูเขาเขาจะใช้มดใช้มากเดี๋ยวจะใช้เพราะเองมากเขาก็จะจนจะมี ทำเนี้ยก็ เอารถไปให้สมภูมิลูกเถอะลูกเองเป็นนายแล้วก็ต้องให้ได้รุ่นใหม่ไปนะมันจะได้โก้เองเอาอันเก่ามันมากังวลก็เข้าวุ่นก็เข้าโรคจิต พวกนี้โรคจิตโรคประสาทอ่อนๆเริ่มเป็นประสาทแล้วกันเนี่ยจะอยู่ประสาทคนละหลังละหลังละหลังกันแล้วกัน ท่านี้นะลูกก็อยากจะให้มันเท่านาเท่าตาเทียมนาเทียมตาแต่เสริมเสริมให้ลูกเทียมนาเทียมตาเขาเอากันไหนเทียมนาเทียมแต่งเทียมนาเทียมตาโรคจิตอย่างหนึ่ง โรคจิตอะไรจิตกังวลจิตวิตกจิตวุ่นวาย โรคจิตเร่าร้อนจิตหาความสงบไม่ได้มีก็หาความสงบไม่ได้ จะอยู่ยังไง คือมันไม่รู้จะประมาณ ในชีวิตก็ต้องมอบให้เขา ให้แล้วก็ให้นี่จะไปยุ่งไปวุ่นวาย จะไปอยากให้เขาอย่างนั้นทนาเขาจะต้องมีนามีตังเงินนี่โรคจิต โรคจิตคืออยากให้นาให้ตาเขาให้เขามีนู่นมีนี่ตัวเองก็จิตตายอยู่ไปยุ่งกับคนอื่นมา จนเป็นเรื่องประสาทโรคกายมันก็หนักพอแล้วโรคจิตอีก โรคจิตไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนให้มันมันสงบสุขได้ เพราะมันวุ่นมันยุ่ง มันยุ่งวุ่นวายไปหมดมนุษย์นี่คือโรคจิตวุ่นวาย โรคจิตหาความสงบไม่ได้ โรคจิต มันมันเป็นเรื่องกังวล วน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 คนนี้ก็โรคเครียดเครียดก็หงุดหงิดหาความสุขไม่ได้ มันไม่รู้จักวางมันไม่รู้จักปล่อยมันไม่รู้เฮ้ย ให้ปล่อยเป็นธรรมธรรมชาติมั่งได้ไหม ไม่ได้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงุ่นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้อย่างงุ่น ไอ้ตัวยุงคือมนุษย์นี่คือโรคจิตยุง เลยเป็นสุขยุงยุง สุขยุงยุงสุขวุ่นวุ่นสุขวายวายสุขกังวลทุกวิตก เลยเป็นสุขต้มเนี่ยต้มก็เปื่อยเน่ากัน เนี่ยมนุษย์เป็นอย่างนี้ มีโรคสองโรคถ้าคนไม่พ้นจากโรคสองโรคนี้หาสุขไม่ได้ โรคทางกาย มันก็รุมร้อมเข้ามา โรคทางใจก็รุมร้อมเข้ามา ถ้าเราไม่กรองทั้งสองทางเลย จะเป็นโรคประสาท โรคประสาทอยู่คนละหลังละหลังละหลังเองใครอยู่หลังใหญ่ใครอยู่หลังน้อย ไม่ใช่เป็นโรคบ้านะยังไม่ถึงนะเอาประสาทก่อน บ้านี่คือเลยไปเร็วเอาแค่อยู่ประสาทก่อน เป็นอะไรประสาทเป็นประสาท ประสาทอะไร กังวลห่วงหวงอยากมีอยากได้อยากมีอยากได้อยากมี แล้วอยู่ประสาทหลังน้อยๆ พอมากๆขึ้นมาก็ประสาทหลังใหญ่หน่อย ประสาทมากมากมากเข้าไปก็ กินยา นอนไม่หลับคลายเครียดกินยาแก้นู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นโรคบ้าแล้วคนนี้ ก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยประสาทแต่เขานี่ นี่ถ้าเราไม่รู้จักเรา โดนแต่รู้จักแล้ว ผ่อนพอประมาณมีพอประมาณใช้พอประมาณรู้จักประมาณกินก็พอประมาณใช้ก็พอประมาณหาก็พอประมาณ ประมาณ มัชฌิมาทางสายกลาง มันจะไม่มีเรื่องมาก ถ้าตึงเกินไปหย่อนเกินไปพิษทั้งคู่เพราะนั้นพุทธเจ้าบอกมัชฌิมาทางสายกลางมี แต่ประมาณใช้ก็ประมาณ ทำก็ประมาณอะไรก็ประมาณ จึงมัชฌิมา ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนตุสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเสยังพุทธาปะกิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง